คุณนะครับ
เอาละคุณผู้ชมฮะรับประทานอาหารประชุมอยู่ในห้องประชุมเป็นที่เรียบร้อยนะ
ไอหมูบอกกินก๋วยเตี๋ยวสองข้าวมันไก่สอง
ใช่ฮะวันนี้เผลอไปนิดนึงฮะพอดี หลายคนแซวฮะว่าอ้วนขึ้นก็เลยจัดไปเลย4 จานฮะ
โอเค
ขณะนี้ก็อยู่กันที่สำนักงานเขตพญาไทนะคุณผู้ชมฮะและเดี๋ยวเราจะเริ่มลงพื้นที่กัน บริเวณเขตพญาไทนะเดินไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวก็จะดูกันฮะว่าจะเป็นจุดไหนฮะคุณผู้ชมฮะ
เขตพญาไทแห่งนี้นะท่านผู้ชมครับ หากเสียงเป็นอย่างไรของโมเมนต์จะเข้ามาได้
ตอนนี้ก็ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกฮะ และนี่ก็จะเป็น ท่านสกนะฮะ และนี่ก็เป็นว่าที่ นะ ว่าที่สสนะฮะก็เป็นทีมเส้นได้นะฮะ เป็นสสดินแดงใช่ไหมพี่ ใช่พรรคก้าวไกลนะฮะ ก็เส้นได้ ทีมเส้นได้นะวันนี้ก็จะเห็นทีมเส้นได้มาร่วมมือร่วมใจกันนะลงพื้นที่ด้วยกัน
ได้กินอร่อยมากร้านไหนเนี่ย เอาเจอยังพี่แลมโบ้ผม
เจอแล้วฮะแลมโบ้จริงๆนะอาจารย์
คือเจอเมื่อ3 ปีก่อนใช่ไหมไปลงพื้นที่
ที่ชุมชนตรง
ตรง
ขวาง
เฮ้ยอันนี้มันบัตรมันร่วงหมดเลย ที่ตรงเพชรบุรี
40
ใช่
ปูนนะครับ
แล้วก็ไปเจอที่ตรงดินแดง ที่ดินแดงตอนนั้น
ตอนนั้นลงพื้นที่ตอนนั้นลงสก
เอาลงสกเหรอ
พี่โบพร้อมยังฮะที่จะทำงานกับผู้ว่าครับ ผู้ว่าเขาพร้อมมากๆเลยนะ
เหนียวผู้แทนไอ้หมู ไม่ไหนเนี่ยยังไม่รู้เลย
อาจารย์ไปไหนคะตอนนี้
ไม่รู้ไง
เห็นว่าจะไปจุดผ่อนผัน
อารีหนึ่ง เป็นไรอารีหนึ่ง อ๋อ
เอาแล้วคุณผู้ชมมาก็กิจกรรมผู้ว่าสัญจรนะฮะ กับเขตพญาไทนะฮะ ก็ช่วงเช้าก็ได้ประชุมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะว่ามีปัญหาอะไรกันไปบ้างซึ่งคุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าเขตพญาไทมีแค่1โรงเรียน1วัด นะฮะโอ้โหพญาไท1โรงเรียน1วัดเท่านั้นเองนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ดูที่ไหนใต้ทางด่วน
ไปกันต่อครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้ก็แดดร่มลมตกนะฮะ ก็มีลม นะฮะ
ที่ผ่านมานะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะลงพื้นที่นะเขตพญาไทนะท่านผู้ชมในครั้งนี้นะ
เป็นไงเหนื่อยไหม
ก็ นิดหน่อยครับเริ่มตั้งแต่ได้ผลประกาศออกมาก็ทำงานเลยครับ
ดีแล้ว
ทำงาน
อาจารย์คะเรื่องนโยบายหาได้แผนเราจะของ
เดินนี่เลย
นโยบายของ
ใช่ใช่ใช่คือให้คือทักคนทางเดินมาก่อนแต่ว่าก็ให้พออยู่กันได้อะคือเราก็เห็นใจเพราะว่าบางคนก็ลำบากจริงเนาะคือมันก็เป็นเรื่องที่ ต้องอาศัยความ บริหารจัดการอ่ะแต่ว่าที่ผ่านมาก็ดีขึ้นเยอะนะหลายแห่งสีลมสุขุมวิทต่างๆอ่ะก็พัฒนาแต่ว่า
อีกหมู่ไหมอ่ะ
ทุกคนรู้ตื่นตัวแล้วผมว่าภาพรวมดีขึ้น นะก็อาจจะมีบางจุดที่ยังมีปัญหาอยู่ ผมว่าถ้าเกิดคนที่แต่ว่าอย่างที่บอกคือว่าเราก็พยายามเอาตัวถนนเมนให้อยู่แล้วก็พยายามหาที่แล้วเดี๋ยวเราก็มีการปรับระเบียบซึ่งตอนนี้คณะกรรมการกำลังร่าง ปรับระเบียบใหม่อยู่เรื่องจุดผ่อนผันต่างๆตอนนี้ที่ดูต่อไปคือจุดโบเบ้ นะครับเพราะว่าโบเบ้เราทำถนนริมคลองผดุงมา ก็มีการจัดการแล้วมี3เขตที่ร่วมกันแล้วนั้นจะเข้าไป เยาวราชแล้วก็คลองไทย ตัวหลอด เดี๋ยวเอาโบเบ้คือว่าไม่ต้องรีบจับช่วงที่เป็น ไอ้ ริมคลองผดุง ไม่มีความทุกข์ไป
แล้วก็ ริมคลองผดุงเราก็มีเส้นทางเดินเรือด้วยใช่ไหมคะ
ที่เดินที่เดิมแต่เปิดเดินมันเป็นเรือเก่าแหละแต่เราเปิดเดินใช่ไหม ก็มีคนก็เพิ่มขึ้นแบบประมาณ600คนต่อวัน ใช่ ดีครับก็มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะ
มีการขยายเป็น Hawker Center ในวันนี้
ก็ออกแบบเนี่ยว่าเราเดี๋ยวไม่ hawker center ตอนนี้อาจจะจัดระเบียบเรียบร้อยก่อน hawker center มันต้องแบบมีที่ล้างจานมีห้องน้ำอะไร
มันเป็นเพิ่ม
แล้วเรา เริ่มศึกษาที่มีระเบียบ ว่าที่ ตั้งแต่ แถว รถโลกเรา มีอยู่ ก็แบ่งระเบียบให้ดี แต่ว่าตรง แถวคลองหลอดวัดหน้าพระการ คลองหลัง แถวลานว่าการอ่ะปัจจุบันมันเป็น เรื่อยๆที่ให้อยู่อ่ะ ตรงนั้นก็จะทำเป็น hawker center คือจะออกแบบมีโครงสร้างเลย มีหลังคา มีอะไรเงี้ยแล้วก็มีห้องน้ำมีจุดล้างมือมีอะไร
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งนโยบายที่อาจารย์
ได้ก็ทำ
เริ่มทำมาแล้วก็เริ่มเห็นผล
ผมว่าเขาดีอย่างคือว่าไอ้เมื่อกี้เล่นไม่หว่า
เริ่มมาจาก
เล่มที่ให้มาไอ้ คือนโยบายเราก็ดีอย่างว่าเรามี216นโยบายใช่ป่ะที่เราเริ่มแล้ววันแรกที่เขามาเนี่ยทุกคนรับนโยบายไปทำทันทีเลย อย่างวันนี้เราประชุมสัญจรเขตทุกเขตต้องรายงานนโยบายที่เกี่ยวกับเขาเนี่ยว่ามันทำขึ้นได้ยังไง ทำให้การผลักดันเนี่ยมันไปได้ดีไง ผมว่าน่าสนใจคือการมีแผนปฏิบัติการที่ตั้งแต่เริ่มต้นมันทำให้การทำงานได้ทันทีแล้วก็งานออกได้เร็วถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราไม่มี action plan เนี่ยมันก็จะยาก ร้านอะไรเนี่ยอร่อยไหมเนี่ย นี่เจ้าของร้านเหรอ มีเวลาไหมมาทาน
ข้าวหน้าเนื้อนะท่านผู้ชม
น่ากินมีอะไรไหม
ข้าวหน้าเนื้อครับอารี2
โอ้เห็นแล้วหิวเลย
มี
หิวอีกแล้ว
ร้านพับลิก
เดี๋ยวผมหลบให้
เอาครับเชิญเลยครับถ่ายไหม
สวัสดีครับ
ถ่ายไหมเขาไม่ถ่ายก่อนเลย
ท่านผู้ชมนะ ร้านกาแฟนะ ร้านแถวนี้ จริงเหรอ ใครนะ สวัสดีครับ โอ้ยแถวนี้ร้านน่ารักน่ารักเยอะเนี่ย
ร้านกาแฟ เยอะแยะเลยท่านผู้ชม
ซอยอะไร อ๋อท่านผบเหรอ
เอาละคุณผู้ชมฮะก็เริ่มกิจกรรมผู้ว่าสัญจรครับกับวันเสาร์นะฮะตอนนี้ก็อุณหภูมิก็สูงอยู่นิดนึงนะฮะเรียกว่าแดดเปรี้ยงเปรี้ยงปังๆเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูฮะว่าปัญหาในเขตพื้นที่
ข้าวมาจาก
พญาไทจะเป็นอย่างไรกันบ้างฮะคุณผู้ชมฮะอ๋อผู้ว่าเองฮะ
สวัสดีครับร้านนี้เหรอเนี่ย อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม สบายดีนะ โอ้สบายดี ไม่ได้เจอเลยโอ้สบายดี
เดี๋ยวถ่ายให้ เดี๋ยวผมถ่ายให้จ้ะ มาจ้ะ พร้อมครับ3 2 1เรียบร้อยจ้ะ
โอ้ยน่ารักจังเลย
เอาละก็นี่ก็เป็นเสียงตอบรับจากประชาชนนะที่ส่งรอยยิ้มเข้ามาให้กับ ผู้ว่านะฮะ ยังคึกคักเหมือนเดิมฮะกับเขตพญาไทนะคุณผู้ชมฮะไม่ว่าไปทางไหนก็ยังคึกคักอยู่เหมือนเดิมนะฮะ
ร้านนี้เหรอร้าน
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ
ถ่ายรูปกับท่านไหมถ่ายเลย
สวัสดีครับ
ว่ารู้จัก ชอบอย่างนี้ โอ้ย ตัวอะไรเนี่ย คนนะว่านะดูนะ อ๋อขอบคุณมากเลยครับ
น่ารักครับคุณผู้ชมฮะและนี่ก็คือภาพบรรยากาศริมถนน นะครับซอยอารี2นะฮะคุณผู้ชมฮะ ซอยอารี2นะฮะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ก็ซอยอารีก็เป็นซอยของในส่วนของ Mock Up Center นะฮะที่เราเน้นย้ำนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ได้รับความร่วมมือจากธนาคารออมสินในการจัดระเบียบนะฮะหาบเล่แผงลอยนะฮะคุณผู้ชมฮะลอยลอลิงฮะคุณผู้ชมฮะเรียกว่ารอเรือก็รัวไปนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ครับผม แล้วก็รอบพ่ออย่างเงี้ย
อาจารย์ก็ถามนะเขามาล็อก
ลอกท่อยังแถวนี้มีลอกท่อบ้างไหม เอ้าเฮ้ยโอเค อยู่ไหนเนี่ย
โอเคอยู่ไหนโอเคอยู่ไหนโอเคมา
เขาบอกยังไม่ลอกท่อเลย อย่าลืมมา ได้จ้าลูก
เอาละคุณผู้ชมฮะ ก็นี่คือบริเวณถนนอารีนะฮะ เป็นถนนอารีซึ่งเป็นตัวอย่างของการจัดระเบียบหาบเล่แผงลอยนะฮะคุณผู้ชมฮะและอันนี้ก็ได้รับความร่วมมือ จากทางธนาคารออมสินนะในการจัดตั้งบูธนะฮะซึ่งเป็นตัวอย่างนะตั้งแต่ก่อนที่เราจะ
โอ้ย
ได้รับการเลือกตั้งอีกนะฮะในจุดนี้นะครับ โทษครับ
ตรงนี้เหรอ อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับเรียบร้อยดีนะพี่ มา ขอบคุณนะครับ
เอาละฮะมาแล้วฮะร้านแรกนะ
โอ้โรตีนี้น่ากินเนี่ย
คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าพอมีการจัดระเบียบก็ดูสะอาดตาดีครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้ ผ้าสวยเนี่ยเพิ่งมาปูป่ะเนี่ย
นี่
ปูนานยัง อ๋อโครงมันพังใช่ไหม
อ๋อโครงพัง ก็มีการ
แล้วก็มีร้านทำรองเท้า
ใช่เก่าแก่โบราณ ทำมากว่า100 ปีนะฮะไม่ใช่
ใช่ เนี่ยอาจารย์อ๋องานกาชาดตอนผมไปวิ่งไงฮะไม่รับไม่ได้อ่ะก็ซื้ออ่ะเอาเดี๋ยว ไม่ได้รับไม่ได้ครับด้านนี้ครับ จ่ายตังค์เลยเฮ้ยไอ้กระเป๋าเฮ้ย กระเป๋ามา ขายดีไหมร้านของเรา ลูกชิ้นปิ้งอยู่ไหนเนี่ย
แล้วเมื่อครั้งล่าสุดที่มาฮะเราก็เจอกับถ่ายให้จ้ะ
จำได้มีลูกชิ้นปิ้งแล้วมีเด็กอยู่คนหนึ่ง
พร้อมครับ3 2 1แต่ที่ตำนานน่าจะเป็นรองเท้านะฮะ
นะครับ
เดี๋ยวเรามาดูว่า รองเท้ายังอยู่ไหม
อยู่แถวไหนเนี่ย อ้าวมาไกลเนี่ย BTS เหรอเนี่ย
ก็อยู่ติดกับ BTS อารีนะคุณผู้ชมฮะซึ่งเขตพื้นที่นี้ก็ดีฮะได้รับความร่วมมือจากธนาคารออมสินซึ่งสาขาหลักก็อยู่กันบริเวณนี้แหละฮะคุณผู้ชมฮะ ซึ่งดีมากเลยฮะที่ได้รับความร่วมมือจากเจ้าของพื้นที่ใกล้เคียง นะฮะอย่างธนาคารออมสิน ซึ่งจะเห็นได้ว่าถ้ากรุงเทพมหานครได้รับ ความร่วมมือหรือการสนับสนุนจากพื้นที่ใกล้เคียงจากเอกชนแบบนี้ก็จะทำให้พื้นที่เป็นพื้นที่ที่น่าอยู่
โอ้โห
มากขึ้นนะฮะโบ๊ทพี่โบ๊ทเดี๋ยวผมถ่ายให้
ว่าที่สสเลยเนี่ย
หนึ่งสอง โอเคครับหนึ่งสองครับโอเคเรียบร้อยครับ
โอเค ขอบคุณนะครับคุณเกียรตินะครับ
เอาแล้วคุณผู้ชมฮะ ใครที่จำได้ฮะ ซอยอารีเป็นต้นกำเนิดของแอดหมูและแอดหมีเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ขอบคุณนะครับทุกคน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ และนี่คือแอดหมีค่ะ เอาละฮะไปกันต่อฮะ ดีไหมฮะคุณผู้ชมฮะบรรยากาศแบบนี้ กับผู้ว่าสัญจร เขตพญาไทฮะคุณผู้ชมครับ
อ๋อ ได้ สวัสดีครับ
แล้วในขณะนี้ที่พื้นสังเกตได้ครับว่าก็จะมีจุดที่ห้ามขายนะเราไม่ได้อนุญาตให้ขาย
เส้นจัดระเบียบชัดเจนเนาะ
เราไม่ได้ให้ขายตลอดนะเพราะเรามีการจัดระเบียบ
เป็นจุดผ่อนผันแล้วก็จัดระเบียบมีเวลาชัดเจน
นี่แหละฮะการจัดระเบียบ แผงค้า
เรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดีค่ะ
อ๋อไฟตรงไหน
2 ปีแล้วค่ะตั้งแต่ทำฟุตบาท
อ๋อโอเค อยู่ในคลิปที่บอกได้ ได้ครับ
ปีแล้ว
ไฟตรงนี้ไม่ติดมา2 ปีแล้ว
เหรอ โอเค
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ไฟไม่ติดแต่อย่าใส่ไฟนะฮะพูดความจริงเท่านั้น
กลางร่มเลยเนี่ย
เฮ้ย
สวัสดีครับ มาเลย มาที่ไหนเนี่ย
พี่เรากำลังยืนงงอยู่นะคุณผู้ชมฮะ
เคยเจออยู่แล้ว
ยืนยิ้มอย่างเดียวพี่เรา
บ่ายเหรอ ว่าเช้าเจอบ่อยกว่า
พี่โบก็ เขินๆอยู่นะคุณผู้ชมฮะค่อยๆเดี๋ยวพี่โบก็จะชินเองนะคุณผู้ชมฮะ นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะฮะ
จ้าทำอะไรกันนะกินอะไรวันนี้ โอเคสวัสดีครับ
และนี่ก็เป็นการอยู่ร่วมกันอย่างดิบดีนะคุณผู้ชมฮะ
ใช่ครับ
หาบเร่อยู่กับร้านหน้าร้านได้อย่างมีความสุขฮะจากการจัดระเบียบนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ชอบมาด้าน โอเคขอบคุณนะครับ โอ้โห
เอาละฮะ และนี่คือภาพวันนั้นฮะ
ยังถือใบปลิวแจกเลยเนี่ย
ใช่
เฮ้ยจริงเหรอ
เซ็นไหมเซ็นไหม
โอเค ขอบคุณนะครับ
น่ารักครับคุณผู้ชมฮะ
ระวังเด็กๆสวัสดีจ้า ขอทีนะครับ สวัสดีครับ นี่เรียบร้อยเลยเนี่ยลุงคนนี้เก่าแก่ลุงเหม็นเนี่ย
นี่ลุงทำรองเท้านะฮะ
ลุงเหม็นเป็นไงลุงเหม็น จำผมได้เปล่า นี่อยู่มา20 ปีแล้วเนี่ย50 ปีแล้ว คือพอมันมีโครมมันก็ดูดีขึ้นนะแต่นี่มันจะพังแล้ว รู้ลูกค้าเยอะไหมครับ ลุงเหม็นก็คือเนี่ยพอเราจัดเป็นระเบียบนี้มันก็ทำให้ไม่เลอะเทอะนะ
ก็ดูสะอาดตามากขึ้นฮะ
โอเคไหมเนี่ย นี่อะไรอาหารกลางวันเหรอ โอเคโชคดีนะครับลุงสวัสดีครับ
และนี่แหละฮะร้านทำรองเท้า
เอ๊ะเราไปไหนเนี่ยเราไปไหน
ในตำนานฮะ
ไปเลยเหรอไม่ได้ไปดูตอนนี้เหรอ ตอนนี้ที่มีปัญหาป่ะ
ใช่ฮะ
อันนี้ต้องดูหน่อยนะ
เรื่องเสาไฟฟ้าด้วยไหม
ที่บอกว่ามันเลอะเทอะใช่ไหมตอนนี้
เหมือนซอยนี้มีเรื่องเสาไฟฟ้าด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะ
เคลียร์หมดแล้ว
อะไรนะ
ใช่ไหมเคลียร์แล้วเนาะ
อ๋อ เรียบร้อยดีไหมพี่วิน ดีครับ อันที่บอกว่ามีหาบเร่มาวางเนี่ย
เอานี่ก็ได้
เพราะไอ้ศูนย์มะเร็งอยู่ข้างหน้าใช่ไหม เพราะถ้าเส้นนี้ไม่มี ต้องระวังไหมรถเส้นเนี้ย ใช่ป่ะ ที่ก็โดนฟ้องนะ ก็เคลียร์ก่อนแล้วกัน
ก็มาดู
นี่เป็นไง
โอเคนี่ เดินมีรับเรื่องร้องเรียนถึงหลังอาจารย์เนี่ยครับเดี๋ยวส่งไปให้ครับ
โ
โบ ตามอยู่
ตรงไหนที่จะพาไปดูนะเดี๋ยว
เอาละตามไม่ทันแล้วขออนุญาตแทรกหน่อยนะครับ ขออนุญาตครับพี่พรม
ไปออกกล้องหน่อย นี่โยธานี่ครับพี่ต่าย
ไม่ได้เอาของนักเลย ที่นี่มานี่
เอาแล้ววันแรกของการลงพื้นที่ สัญจรนะหลังจากที่พักเบรกมาก็จะคึกคักหน่อยนะ
หรือไม่ก็เรา คุยกับฝ่ายในเรื่องนี้หรือเปล่า คือเขตนี้ใช่ไหมบอกไว้ก่อนไม่พอ
ขออนุญาตค่ะขอถ่ายรูปหน่อย
ดีนะเรียบร้อยดี ดินดีนะครับ
ได้จากกล้องอยู่ไหนจ๊ะ
แถวนี้ก็เป็นเขาเรียกเป็นเขตตัวอย่างอยู่แล้ว มันเป็นโซนแรกของการจัดระเบียบไง
นี่ครับอาจารย์ฮะ กล้องอยู่นี่ฮะ
ร้านนี้ก็เก่าแก่เนี่ย ดี สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะได้จ้าร้านไหนเนี่ย อ๋อ
ครับกล้องนี้ครับ
ร้านนี้ก็เป็นโชห่วยต้นแบบเลย ขอบคุณนะครับ
อ๋อโชว์หวยฮะ
ขายมากี่ปีเนี่ย
หมายถึงเรียกว่าโชว์หวยฮะต้องการคำตอบมากเลยคุณผู้ชมฮะ
นี่ลูกเหรอเนี่ยลูก
ทั้งที่สินค้าก็ดีนะ
เรียนจบยัง
โชว์ดีโชว์ดี
ชั้นไหนละ เก่งเก่ง ได้ครับ นี่ร้อยเองไหมเนี่ย
ได้เลย
อ๋อไม่ใช่ร้านนี้ นะครับให้ผมเหรอ นะครับ
เอาละฮะวันนี้ไม่ต้องซื้อดอกกุหลาบให้ตัวเองแล้วนะฮะมี คนให้จานครับมีคนโบกมือครับ
โอ้ยเกรงใจอ่ะเดี๋ยว ไม่ได้เดี๋ยวต้อง เอา ช่วยใหญ่ ขอบคุณนะครับ
เอาละคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวจะไหว้พระ
มีมาคล้องคอไหมวันนี้ไม่มีนะ
สวัสดีจ้า ไม่ รับหน่อยไม่ได้เกรงใจไม่ได้เอาเมื่อไหร่จะเฮง สวัสดีครับ
อุ๊ย
นี่เขาจะ
เดี๋ยวนะ
สวัสดีจ้า
มันเดินไม่ถนัด เดินยังไงดีพี่จะถนัด
สะพายกระเป๋าดีๆ
สวัสดีจ้าโอ้ยร้านแรกเลยเนี่ย โอ้เรียบร้อยอยู่ตรงนี้
อ่ะตรงนี้ก็คนละจุดกันแล้วนะคุณผู้ชมฮะ ตามทางม้าลายมาครับคุณผู้ชมฮะ
เอาฝากหน่อย
ตอนนี้เราอยู่พหลโยธินซอย 7ครับที่เขาถือว่าซอยอาร์
กินข้าวยังคุณจ๊ะ ที่ผ่านมามี ตักกระเด็กด้วยไข่เจียวแต่ไม่มีไข่เจียว นี่ตอนเช้ามีรอยลากขยะ รอยลากขยะมากองตรงนี้ เรียบร้อยดี
คือตรงพื้นเนี่ยจะมีเป็นรอยลากขยะ
บ้านอยู่ไหนเนี่ยทุกคน หน้าไฟใหญ่ว่ากลางวันก็เปิดดีว่ะ นะกลางคืนไม่ติดกลางวันติด
อันนี้เปิดโชว์เปิดโชว์
เมื่อกี้มอไซค์บอกใช่ป่ะ
โชว์ศักยภาพ
มอไซค์บอกเลยว่าไอ้ไฟตรงเนี้ยกลางวันติดกลางคืนดับ
กลางวันติด
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้รับ
ไม่นี่โยธามาเลย
มาเข้าไปเลยจ้ะ
สวัสดีจ้า
มาเดี๋ยวถ่ายให้จ้ะ
เฮ้ยเป็นไงสบายดีนะ นี่เวรเช้าหรือเวรบ่าย เวรบ่ายเหรอ ครับไม่เคยเจอกันดิ โอเค ขอบคุณนะครับอันนี้ไม่ใช่โซล่า
ดีฮะคุณผู้ชมฮะกลางวันติดกลางคืนปิดดับ
ตรงนี้มันเป็นที่กองขยะมันจะลากมากองนี้เยอะ เฮ้ยฝากเนื้อฝากตัวไว้เลย เวลาโดนจับจะได้พาไปที่ดีๆหน่อย พาไปที่ชอบที่ชอบ ว่าที่ เห็นเขาบอกเป็นว่าที่รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอครับ
แม่มาสัมภาษณ์หน่อยเว้ย อันนี้เขาส่งข่าวมาเขาบอกคนนี้คือว่าที่รัฐมนตรีกลาโหม นะต้องฝากเนื้อฝากตัวไว้เหรอ
ฝากด้วยครับ
ลูกน้องท่านผู้ว่า
ไป อาจารย์แป๊ะไปแล้วเหรอครับ
ไม่เขาข่าวลือมา
เอาข่าวลือ
แต่ว่าถ้าดีโอ้โหรับรองดีมากเลย
โหดแน่ๆดี
ได้ประสานงานกทมกับกลาโหม
ชอบเลยฮะ
ใช่ไหมจะได้เอาพื้นที่มาช่วยแรงงานการโอ้ยรับรองเป็นเนื้อเดียวกันเลย
สาธุครับ
สาธุ แล้วเราดีใจมีคนเก่งมาช่วยงานเราไง อ้าวไปติดแล้ว
แล้วท่านผู้ชม
วันนี้จ้ะ อีกแล้วเนี่ย
นี่แหละฮะ
กลางคืนไม่ติดกลางวันติด
สว่างทั่วเมืองเลย
ไม่ไปว่ะพี่ วงจอมันได้ไง
คุณผู้ชมฮะก็ฝากติดตามปู่แป๊ะด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะปู่แป๊ะล้านวิวนะฮะก็
ล้านวิวแล้วเหรอ
หลายตัวนะฮะปู่แป๊ะล้านวิวหลายตัวฮะ
จริงเหรอ เป็นนายทหาร
เป็นนายทหาร
ประชาธิปไตย ต
TikTok ด้วย
อนผมเป็นรัฐมนตรี
ครับ
ตอนนั้นโดนล้อม อยู่ที่ ก็สมอโดนบอลก็มีมวลชนแหละที่แป๊กกันอยู่ด้วยกันเลย
ครับ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันแล้วก็ถ้าเป็นปลัดกระทรวงกลาโหม นั่นก็ช่วยดูแลพวกเราอยู่
โอ้
ก็เป็นทหารประชาธิปไตยนะ
ครับ
ดีฮะก็สนิทกันตั้งนานแล้ว ก็เป็นคนดีแล้วก็รู้ประวัติศาสตร์เยอะ
ครับ
ไอ้แป๊กเดี๋ยวไหมตอนที่เราโดนล้อมอยู่ที่สำนักงานปลัดใช่ป่ะสำนักงานอะไรวะ
ใช่ครับที่สำนักงานปลัดครับโดนล้อมอยู่ครับตอนนั้น
ใช่ไหม สนุกดีเหมือนกันนะ หลวงตาได้ไงเราเอาไอ้ส้มตำป้าแก้วไก่กรอบอ่ะมาเลี้ยงกลางวันอ่ะ
อ๋อใช่ครับ
ไอ้คนมันเลยไม่ได้กลับก็เลยไม่ได้กลับต้องอยู่ด้วยกันถึงเย็นเลย
ครับ
ปู่แป๊ะครับเราจะติดตาม TikTok ของปู่แป๊ะได้ช่องทางไหนบ้างครับหรือ YouTube ก็ได้
ขอบคุณครับขอบคุณ
ช่องทางไหนครับอาจารย์ฮะ
อีกแล้ว
มีปู่แป๊ะ TikTok ครับแล้วก็ YouTube ก็ปู่แป๊ะ
ปู่แป๊ะ TikTok
เลยครับ
ก็มาฟังปู่แป๊ะบรรยายให้ความรู้นะฮะในเรื่องประวัติศาสตร์ต่างๆนะฮะแล้วก็แนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆในกรุงเทพมหานครทั้งคนจรนะฮะราชดำริราชดำเนินต่างๆ
ไม่แป๊ะที่ทำงานขยันมากนะมาช่วยเราเดี๋ยวท่านตรวจโรงเรียน ไป
ครบเลย
กี่โรงเรียนแล้วเนี่ย
ประมาณ90โรงเรียนแล้วครับ
โอ้นี่นะ
ท่านผู้ว่าให้ไปตรวจตามโรงเรียนนะครับดูเรื่องของอาหารความปลอดภัยอะไรต่างๆก็ทำมาตลอดครับ
สวัสดีจ้าเหลาๆนี่ร้านเก่าแก่เนี่ย สวัสดีนะ
ก็อย่างไรก็ฝากติดตามปู่แป๊ะกันด้วยนะคุณผู้ชมฮะ
ครับเดี๋ยวจะไปชุมชนไทยรัฐ
โอเคโอเค
แต่เดี๋ยวรถไปรับข้างหน้าครับ เดินผ่านรถเดิน
อ้าวแล้วผ่านรถผมไป
เดี๋ยวรถตาม
เอาแล้วคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวเรา
แล้วผอ.โยธาเราไปไหนเนี่ย
พักกันสักครู่เดียวครับ
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ